สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่าวันนี้ผมจะเพื่อนมาดูถ้าไม่นับวันเก็บผักเนี่ย แต่เพื่อนๆปลูกไม่เยอะอยากให้ได้น้ำหนักสูงสุด แล้วทีนี้จะสังเกตยังไงว่าผักมันเต็มที่แล้ว มันอ่อนเกินไปมันแก่เกินไปหรือว่ามันพอดีไม่ยากครับ เดี๋ยวผมพามาดูเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่เคยนับวันเก็บผักหรอกนะครับ ว่าผักอายุเท่าไหร่ยังไง ต้นโตผมก็เก็บขาย ต้นเล็กมั่งต้นใหญ่มั่งเพราะว่าออเดอร์มาก็ต้องขายเนาะผมก็ไม่ได้รออะไรหรอกผมเน้นรายได้ครับเอาตรงๆ อันนี้พามาดูครับว่า ผักโตเต็มที่ลักษณะมันเป็นยังไงสังเกตจากอะไรอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับดูอันนี้คือ มันเป็นต้นที่ไม่สวยเนาะแล้วเราก็เก็บไว้ เก็บไว้กินเองอะแหละ แต่ว่า พอมันไม่พอขายเราก็ต้องเอามันขายด้วยแหละอ่ะทีนี้มาดูครับ พวกเนี้ย อายุมันน่าจะสี่สิบวันนั่นแหละครับ ดูตรงกลางครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่อายุน้อยกับต้นพวกนี้ เอาแค่ Green Oak ก็ได้ เป็นเป็นตัวอย่าง Red Oak ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงกลางเขาแน่นๆแบบนี้เนี่ย คือมันเก็บได้แล้ว แต่ถ้าอายุน้อยมันเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ อันนี้ปลูกห่างกัน รุ่นนี้น่าจะห้าวันนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ จะเก็บพวกนี้มันก็เป็นพวกนี้เลย ดูฮะ ตรงกลางมันโบโบอยู่ กับอันนี้ตรงกลางแน่นเห็นไหมต่างกัน อันนี้เก็บได้ไหมเก็บได้ แต่น้ำหนักมันยังไม่ได้ แต่ถ้าแบบนี้เนี่ย มันไปต่อได้ เดี๋ยวพามาดู พวกนี้ไม่ยากครับ ถ้ามันห่อห่อเน้นเน้นแน่นๆเนี่ย เอาเลย ตัวนี้เก็บตอนไหนก็ได้ Green Cos น่ะ เพราะเก็บได้เสมอ แต่ฟิเลเน้นแดดนะครับ อย่างบ้านผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดด ฟิเลก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเขาเน้นแดด อ่ะทีนี้มาดูตัว Green Oak ที่โอ๊กเหมือนกัน ดูครับ อ่ะตรงไหนก็ได้มันเหมือนกันหมดนั่นแหละ ดูตรงกลาง นี่ต้นที่ผมเก็บมาเนาะ แน่นๆ เน้นๆ แต่พวกเนี้ยอ่อนๆอยู่เลย ดูครับ ตรงกลางเขา อืม มันยังต่างกันเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นรูโบโบอยู่ นี่ รูโบโบอยู่เลย เนี่ยฮะ อืม ต่างกันนะครับ ดู อันนี้คือเต็มที่แล้ว อันนี้คืออ่อนอยู่ เนี่ย อ่อนอยู่ แต่ถามว่าอ่อนอยู่แบบนี้เก็บได้ไหม เก็บได้ พรุ่งนี้ผมก็เก็บเหมือนกัน เพราะของลูกสวนผมหมดรุ่นแล้ว ก็ต้องเป็นของผมกับลูกสวนอีกคนนึง แต่พรุ่งนี้เขาไม่อยู่ ก็เอาของผมก่อน จากนั้นผมก็หายไปรุ่นนึง แล้วก็ไปโผล่ตรงนู้น เพราะแบ่งกันปลูก เพราะช่วงนั้นผมไม่มีเวลาด้วย ผมตากข้าวด้วยอะไรด้วยเนาะ อ่ะดูเนี่ยฮะ ยังต่างกันอยู่ ถ้าตรงกลางแน่นๆแบบนี้คือเก็บเลยฮะ เนี่ยคือกำลังได้เลย แต่เพื่อนๆภาคใต้ช่วงนี้ตรงกลางน่าจะไม่อย่างนี้ครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝน อย่ากังวลนะครับเพื่อนๆที่อยู่ภาคใต้ เพราะว่า บ้านผมก็ฝนตกครับ ตกทุกปี แต่ผมเพิ่งผ่านมันไป เดี๋ยวเพื่อนก็ผ่านมันไปได้ครับ ไม่ต้องกังวล ถ้าแสงไม่พอกรีนโอ๊กยังไงก็ยืด แต่ถ้าแสงได้ มันก็จะมาสภาพนี้ฮะ อ่ะดูขนาด นี่คือหัวตาชั่ง ตาชั่งขนาดสิบโล วางโป๊ะเนี่ย เต็มเน้นๆนะคว่ำให้ดูเลยเนี่ย ใหญ่กว่า เน้นๆ ก็ไม่หนักครับ สองขีด แต่ว่าเวลาผมเก็บขายผมจะจุ่มน้ำก่อน เพิ่มน้ำหนัก เป็นเทคนิคผม แต่เวลาเราไปบอกลูกค้าก็ ผมได้ล้างมาแล้วครับในระดับหนึ่ง จริงๆผมเพิ่มน้ำหนัก มัน มันก็เป็นเทคนิคการขายเนาะ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เอาไว้ที่เดิมก่อน ถอนสองรอบแล้วต้นเนี้ย เมื่อกี้ก็ทำคลิปก็ถอนไปแล้ว อ่า เข้าไป เวลาใส่ไปดูรากข้างในด้วย ขยับขยับให้โดนน้ำ เรียบร้อย ดูรากพวกนี้หน่อย นี่ อ่ะ แค่นี้นะฮะ ผักเต็มที่ไม่เต็มที่ดูตรงนี้ฮะ ถ้าตรงนี้เต็มเต็มแบบเนี้ย นั่นแหละฮะ เต็มที่แล้ว ที่สุดแล้ว อ่ะ เพื่อคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะออกจากสวนแล้วไปรับผักลูกสวนมาส่ง ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ